ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูในส่วนของต้นส้มโอนะครับ ต้นนี้ก็คือเป็นต้นที่ทางแม่นะครับของทางผมได้ปลูกไว้นะครับ อายุก็ค่อนข้างจะหลายปีแล้วนะครับ น่าจะเกินประมาณ 5 ปีขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ได้กินผลนะครับ มาค่อนข้างหลายปีแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะดกนะครับ ต้นนิดเดียวนะครับ นี่ดู ทรงพุ่มประมาณนี้เลยนะครับ นิดเดียวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ เนื่องจากว่าไม่รู้นะครับ ไม่ได้ถามว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ แต่ที่ลองปอกแล้วก็กินเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เนื้อในมันจะเป็นสีออกแดงๆชมพูนะครับ แดงแดงชมพูนะครับ ค่อนข้างที่จะหวานเลยนะครับ ถ้าเก็บไว้ให้ผิวมันเหลืองกว่านี้นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ปีนี้เนี่ยผมนับดูแล้วเนี่ยออกมาทั้งหมด 13 ต้นนะครับ เอ้ย 13 ลูกนะครับ 13 ลูก ซึ่งค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้การสังเกตนะครับก็คือในส่วนของต้นส้มโอเนี่ย มันจะออกกิ่งละ 1 ลูกนะครับ มันจะออกเพียงกิ่งละ 1 ลูกนะครับ อย่างกิ่งนี้ มันก็จะมีเพียงแค่ลูกเดียวนะครับ เพียงแค่ลูกเดียว มันจะไม่ออกหลายลูกนะครับ ในกิ่งเดียวนะครับ อย่างกิ่งนี้ นี่มันก็จะมีลูกเดียวนะครับ ลูกนี้ก็น่าจะหนักประมาณเกือบๆโลแล้วนะครับเนี่ย แต่ดีนะครับที่กิ่งมันเหนียวนะครับ ไม่เปราะหักง่ายนะครับ ถึงแม้จะมีเยอะขนาดนี้นะครับ กิ่งมันก็ไม่หักนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันเลย นี่ลูกนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่ น่าจะโลครึ่งนะครับนี่ผมว่านี่ อันนี้ยังไม่แก่นะครับ นี่ผิวยังไม่เหลืองนะครับ ยังเขียวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวรอผิวมันเหลืองกว่านี้มันก็จะสุกนะครับ นี่ลูกนี้ก็ใหญ่ ไอ้โอ้โห เกือบ 2 โลเลยครับนี่ ถ้าชั่งนะครับน่าจะหนักมาก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสุกตอนไหนแล้วผมจะนำผลมาผ่าให้ดูนะครับ อันนี้ก็ได้ประมาณเกือบๆ 2 เดือนแล้วนะครับนี่ อายุ 2 เดือนแล้วนะครับ ต้นส้มโอต้นนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการตอนกิ่งไว้แล้วนะครับ นี่ผมตอนไว้ทั้งหมด 2 กิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลย อันนี้ตอนไปได้อยู่ที่ 70 วันแล้วนะครับ กิ่งนี้ยังปกตินะครับ ตุ้มยังชื้นอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่มีรากออกนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับ นี่กิ่งนี้ครับทุกท่าน โอ้โห รากออกเยอะเลยครับ นี่ เดินเยอะเลยนะครับ กิ่งนี้ เดี๋ยวรอให้มันเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ ผมจะทำการตัดนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปชำไว้ในถุงดำ แล้วก็รอทำการให้มันแตกกิ่งก่อนจะไปขยายปลูกต่อนะครับ เพราะว่าส้มโอสายพันธุ์นี้ค่อนข้างอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาข้อมูลใน Google ดู ว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ นี่รากออกแล้ว อันนี้อายุรากได้ 70 วันนะครับ นี่ เดินค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ นี่ สังเกตว่าตุ้มด้านล่างมันจะค่อนข้างแห้งหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ารากมันเนี่ยดูดน้ำไปแล้วนะครับ นี่มันเลยแห้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นของส้มโอนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ